อีกตัวหนึ่งข้างหลัง
หลังเข้า
ดาวบักนี่ดาว บ่มีหยังบักปอบนี่
ล้ม
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่บอยพี่บอยหัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันวิ่งมาจากฝั่งนี้เหรอพี่
เจ็บเจ็บ
พบศัตรูแล้ว
เจ็บเจ็บ
ไก่
มีมีทางฝั่งนั้นอีกพี่บอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังวิ่งไป
ถนนถนนพี่บอยถนนมันเหมือนมันทื่นใครไม่รู้เนี่ย มาแล้ววะเฮ้ยเสียบดาวเขาจะกลับมาแล้ว ได้ปะได้ปะตายปะ
ล้มล้มล้ม
พี่พี่ เสียบดากมากไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก็หลาย
ล้มไหม
มีแต่คนแสบดากเนาะเอาไอ้ไก่จะยิงไผ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มันเด้อสวยนวล
ข้างล่างไงวะ
ดาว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 บึ้งดีๆบึ้งดีๆบ่แน่ใจมันเหลือจากตัววุ้นอ่ะ
แสบดากวะ
อุ้ยทางลางบักหลายสามสี่ตัวได้สู
ต้องอ้อมอยู่ระวังระวัง
เสียบดากหนึ่ง
ข้างล่างล้มตัวหนึ่ง
เออไอ้บอยมันนี่ขึ้นมาวะ
เฮ้ยจะขึ้นตึงเนี่ยคุณอ่ะ
นี่เจ็บ
ตึงเบียร์ไปขวดหนึ่ง
โอ้กินเบียร์ไปขวดนึงโอ้โหเป็น
เจ็บหนักแล้ว
มื้ออื่นต้องกินสองขวดในมื้ออื่นน่ะ
ตะกิน แถวนี้แถวนี้แหละ
เออพูดอะไรวะ
เฮ้ยเอามีตัวอยู่
มีมีมี
เจ็บหนักตัวนี้เจ็บหนักตัวนี้ตัวนี้เจ็บหนัก
เห็นปะ ดาวดาวดาว
บอย
ล้มล้มแล้ว
ว่าแล้วทั้งทั้ง
พบศัตรูแล้ว
มันหนาพอดไซอยู่ไหน
ไอ้ไก่ หลายนะ
ดาวดาวไอ้บอย
ตายแล้ว
ไอ้ไก่กระสือไปแล้วไอ้ไก่
แป๊บแป๊บมันมันสองหมอกมันสองหมอกมันยิงเข้าสองหมอก
คนละตีคนละตี
เล่นไงวะถังเจ้าของ
เดี๋ยวระเบิดกูอีกคนเดียว มันคนละตีวะเรื่องไหนวะ
คนละตีคนละตี
โอ้โหคาแต่ชาร์จเหมือนกัน มันหู้อยู่แต่ว่าเจ้าเฮ็ดได้ได้ สุมระเบิดไป ดาวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใกล้
ก็มาดิ มันรู้ได้ว่าผู้ใดตึงบ่ตึงเนาะโอ้ยเฮ้ย
แม่นแม่นแม่น
แม่งนัดนัดเดียวเอามันมันฟุกหรือแม่งมันเก่งวะขันเก่งมันก็
มันจับ
เออ
มันจับตาลิงเลยสตรีมเมอร์นี่อีหลี
เออ
บอกเลย
โอ้โหปักเลยสวยเห็นบ่คนดูพี่น้องเจ้าเห็นบ่ ว่ามันเกินไปนะแบบเนี้ยเรียกว่าโปรเลยนะเมื่อกี้โอ้พี่ร้องโปรเลยเหรอเมื่อกี้
แค่เหี้ยเลยเหรอ
ว่าจะมีคอยร้องโปรแล้วเมื่อกี้อันโอ้ยเกินเกิน
มันเล่นโปรล็อกหัวต่อไป
อัน
มันยิงแมปบอลลิงเลยเด้ซุ่มมันนี่ ออกหัวปับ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 เลย
เด่นค่ากับปะทุนี่แหละ มันดูไม่มีการทำตัวห่างเหินดีครับอ๋อเอ้ยบักไหล สองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์
กำลังไปกำลังไป เอ้าสู้ไหวบ่ล่ะ
เดี๋ยวฝั่งนี้กำลังอ้อม
พระเยซูจูยิงขึ้นมามันคือยิงตะกูเนี่ย มันก็บอกยิงผู้อื่นมันคือยิง
ล้มล้มล้ม
แตกแตกแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชูบเองเดี๋ยวเออโอเค
กูรู้แล้วจบเกมนี้ถอดเสื้อเหลืองทีมมันกูรู้แล้วมันคือเห็นมันเห็นข่อยวะกูว่า
แมนแมนแมนมันหูเด้
เอ้ยพอบึงพอไอ้บ่อยอยู่ตอนหนามันมันบ่ยิงอ่ะอยู่หัวสลิงเหลือตัวนึงเนี่ย ขอเดี๋ยวขอสิลงมามัดมัดมัดตีมันเลย
ดาวดาวดาวหัวสลิงดาว
มันหูว่าตัวเป็นสตรีมเมอร์เด้มันเลยเพ่งเล่งตัวเด้ไกล
เออ โอ้ยเกินหัวหน้าเกินพ่อใหญ่บ่อยแล่นอัน ตามดากมันอยู่
เล่นไปไหม
มันบ่ข่าวพ่อใหญ่บ่อยวะ นี่กูรูดแล้วบ่เดี๋ยวจังหวะนี้โอ้กูรูดเลยสวย รูดบ่เดี๋ยวจะปั๊บจะปั๊บรูดแล้วจะปึ๊บ
เฮ้ยมิลานมิลาน ปาดมันก็เล่นมิลานวะ
อันนี้ใกล้ใกล้มาเอาเนี่ย เอาตัวที่ได้ไปใส่มาเอาไอ้บอกกัน
อย่าง เดี๋ยวนึงครับ
ผมมีไอ้บอลเหรียญด้วย
เฮ้ยข้างหลังมีตัวซุปข้างหลังมีตัวซุป
ซื้อเสียบดากก่อนเนอะ ต้องเสียบดากกันเหรอ
เอานี่มาเอาเหรียญไป
ทั้งฝ่าเลยมึง
ฮะ
ซื้อ
ทั้งฝ่ามึงมึงมึงทั้งฝ่ามันชุบอยู่พี่ ค่ายทหารพี่
มีพันหนึ่งอยู่มีพันหนึ่งอยู่
โอเคครับ
ได้อยู่ เสือเหลืองมันเด่นมากคุณจบตานี่แล้วเปลี่ยนเสือมันบ่บ่ไรวะรู้สึกว่ามัน โอ้
ไกลๆมึงทั้งฝ่ามันมันมันซุบมูลงมาแล้วตีนึงอ่ะ
แมนมา
แมนแมนแมนมันซุบหัวก็แล้วว่าหันเนี่ยมึงอ่ะ
เฮียกู อืมกูไปอัพเอ็มโฟหาชิแตกอย่างเนี้ยมันจีเด้งไงอย่างวะ เสือเหลืองมันเด่นนะเอาอีหลีได้ห้างเที่ยวแบบเน็ตเกิน
มันโหดเกินมันโหดเกิน
เจ้าได้ซื้อไอ้บอลมาเหรียญไปไหนไก่
บ่บ่บ่มันเงินบ่พอ
เจ้ามีเท่าไหร่
มีรอยเดียวนี่
ไอ้บอลเจ้าน่ะ
มีหน่วยหนึ่งเนี่ยหัวกระปั๊มแล้ว สวัสดีครับ
ผมก็ตั้งมีสี่อยู่มาเอาไหม
เฮ้ยปั๊มครบสองแล้วไป
อยู่นี่ก็มีจี
ได้เยอะได้เยอะเขาปั๊มได้เยอะสองแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเค
พี่เก่งกันอู้
โตครับรถ
บอเด้บอเด้
คนคนเรื่องเขาคน
เขาเด้
ปักมุดไปแล้ว
very good very good เสียบดากเลยเนาะอืม
แทงคิ้วซ้อยกังวอนพูดเลยอ่ะ
มีตัวมีตัว บะ
ตรงไหนพี่บอย
อยู่กับผม
ข้างในนี่
เอาพี่
ยิงมันอยู่
ใต้ตีนพอยพรไส้ใต้ตีนพอยพรไส้
ล้มล้ม เหลืออีกตัว อีกตัวนึงข้างหลัง
หลังเข้า
ดาวบักนี่ดาว บ่มีหยังบักปอบนี่
ล้ม
ร้านค้าร้านค้าร้านค้า
ได้บ่พี่บ่อย
ตายตายแล้วตายแล้ว
ตัวเดียวปะ
สองครับ
ตายไปเนี่ย
ตายแล้ว
อ๋อจีว้า
เฮ้ยอย่าว่า มื้อนี้ไอ้บอยมาว่ามื้อนี้ว่า
เจ้าคือตึงแท้เจ้าคือตึงแท้สมือเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ว่าน้ำเงินตายไปบ่อย
ตายแล้วครับตายแล้ว
โอเคโอเคแทงคิ้วซอยกับงอนพูดเลย
เปิดหาเถอะ
เจ้าคือตึงนะ
ไปเรียนหาเปิดกล้องเด้อเดี๋ยวดิ
เปลี่ยนน้ำลายใส่เสื้อเซียวซี่หรือว่าจะสั่นมาคุยถอดเสื้อทีมนั่น ก็เสือเหลืองแน่ๆล่ะเสือเหลืองแน่ๆล่ะบ่ได้บ่ได้
มาเปิดกล้องกันเด้อ
ต้องใส่ลิเวอร์พูลแหม
แมนอยู่โอ้ยพี่พี่บอยพี่บอยหัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันวิ่งมาจากฝั่งนี้เหรอพี่
เจ็บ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 
แถวนี้ล่ะคอย
นี่โตบ่ไอ้ไก่
มีมีทางฝั่งนั้นอีกพี่บอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังวิ่งไป
ถนนถนนพี่บอยถนนมันเหมือนมันทื่นใครไม่รู้เนี่ย มาแล้ววะเฮ้ยเสียบดาบเขาจะกลับมาแล้ว ได้ปะได้ปะตายปะ
ล้มล้มล้ม
พี่พี่ เสียบดากมากไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก็หลาย
ล้มไหม
บ่ได้คิวน้ำหมูเลยปะ
สวยดีได้ถือว่าสุดยอดนะ
อากาศกากโอ้คิวบ่ได้
จ้องเลยเสียบดากนะจ้องเลยเสียบดากนะ
ปนปนปุยมุย
เนี่ยเนี่ยเวลาเขาอัพปืนมันมัน
คิวไม่มี
เฮียออกเองวะเป็นยังวะ พอละศูนย์ศูนย์ตอนมันอัพปืนแล้วเฮียนี่
ทั้งเขามันออกมันแล้วบ่
ไอ้ไก่ยิงขึ้นมานะ
ใช่ปะโอ้ย อยู่ไกลเยอะนะต้องพอพอจะพอนใส่อย่างเงี้ยอย่างงี้ขึ้นไปเลยปะ เมื่อวันนี้พูดก็ไม่ได้แซมเสียดาย
ดาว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 ขึ้นมาชุบ
นะ
ปล่อยดาวแสบดากมัน
เสียดายดี ความน่ารักดึงดูดกระสุนมัน
โอเคโอเคกำลัง
ไอ้ไก่แสบดากเวลสามทั้งสองกระบอกเลยซุ่มนี่สองตัวนี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วถ้าได้ซีบักขนาดเท่าอัพแล้ว เดี๋ยวนี้มีแต่แบบรุ่นใหญ่นะข่อยมากับรุ่นใหญ่นะเนี่ยรุ่นพี่ๆ
มีแต่คนแสบดากเนาะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไอ้ไก่จะยิงไผ
มันเด้อสวยนวล
ข้างล่างไงวะ
ดาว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 เบิ้งดีๆเบิ้งดีๆบ่แน่ใจมันเหลือจากโตวุฒอ่ะ
แสบดากวะ ผมบ่อยากเล่นแสบดากนะข่อยได้ไอ้นี่แล้วแหม ข่อยได้กอซ่าเอ็กแม่ไอ้ไก่
สวยสวย
โดนๆได้เหรียญเสื้อเว้ย
เฮ้ยมีตัวลงไหม อยู่หนาพ่อใหญ่บ่อยซอยจุพี่ ด้านด้านหลังคาด้วยไม่แน่ใจผมเห็นแบบแบบอยู่ ตายไหมตายไหมหลังคาน่ะ
ยังยังกำลังกำลังลง
มันไม่มีของเลยพี่เทื่อนมันเลย
พี่บอยระวังนะพี่
ตาย
สวยแล้วหวนแล้ว
สวย
ล้มล้มล้ม
อ๋อ
ยังไม่ตายล้ม
เออล่มล่มแต่มาตายนะล่มมาเถอะ
นี่นี่พี่บอยแสบดากเวลสามทั้งสองกระบอกเลย ไม่เล่นเหรอ
ริเวอร์อัมลาโอลิกี้นะ อุ้ยทางลามบักหลายสามสี่ตัวได้สู
ต้องอ้อมเดียวกันระวังเรา
แสบดักหนึ่ง
ข้างล่างล้มตัวหนึ่ง
เออไอ้บอยมันนี่ขึ้นมาวะ
เอ้ยยังคือตึงเนี่ยคนอ่ะ
นี่เจ็บ
ตึงเบียร์ไปขวดหนึ่ง
โอ้กินเบียร์ไปขวดนึงโอ้โหเป็นตะกิน
เจ็บหนักแล้ว
เฮ้ยเรากินสองขวดเนี่ยมื้อน่ะ
พบศัตรูแล้ว
แถวนี้แถวนี้แหละ
เออพูดอะไรวะ
เฮ้ยเอามีตัวอยู่
มีมีมี
เจ็บหนักตัวนี้เจ็บหนักตัวนี้ตัวนี้เจ็บหนัก
เห็นปะ ดาวดาวดาว
ยอย
ล้มล้มแล้ว
พันเลือดแป๊บ
ขาเลยไอ้
อยู่หลัง หลังหินบอยไก่
ตัวนี้เป็น
หลังหินเขายิงดาวอยู่อยู่นะตอนแรกอะ
พี่ตีทั้งพี่ตัวนึง
มันอยู่สึกอ่ะโอ้เปิดจุด
อืม
สวย
บ่ได้คิว
เอาแม่ไอหาคิวแม่
ว่าไป
มูลาดมูลาดไปเบิดแล้ว
ว่าไปยังไงกันเจ้ามีแอดซีก็ถือว่าซอยเหลือนี่ก็เขาเรียนเป็นทีมนะดีแล้วดีแล้ว
มูลาดไปเบิดแล้ว
เออเจ้าก็ได้แบบ
พบศัตรูแล้ว
แอดซิดเด้อ
ว่าแล้วทั้งทั้ง
พบศัตรูแล้ว
วันน่ะพอดไซอยู่ไหน
ไอ้ไก่ หลายนะ
ดาวดาวไอ้บอย
ตายแล้ว
ไอ้ไก่กระสือไปแล้วไอ้ไก่
แป๊บแป๊บมันมันสองหมอกมันสองหมอกมันยิงเข้าสองหมอก
คนละตีคนละตี
ไปเอาไอ้วอลบ้างนะมีสิบสี่นะเนี่ย
คือไม่เอาปืนอย่างก็ไอ้บอยไก่มันโคตรเร็วเลย
สามสี่ตัวเลยนะเนี่ยสามสี่ตัวเลยนะ
เยอะเยอะเยอะ
ใจล้อกันห้าล้อกันห้า
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ข้างบน
เป็นพวกรุ่นใหญ่บอกไงว่าใส่ล้มแมน
โอ้ไอ้ไก่มันเห็นแล้วมันอยู่ข้างหลังคาน่ะ
นี่ละรุ่นใหญ่
มันโดดขึ้นหลังคา ระวัง
เพราะเพราะ พี่บอยซอยจุนี่แปดสิบสามพ่อใหญ่พรไทยนี่สะ แปดสิบห้า
นี่อย่าง
อ่ะอ่ะอ่ะอายุสะดอกบ่บ่ได้ยักตัว
เปิดจุดดาวไว้ไก่
บ่ได้ยักตัวบ่ได้ยักตัวนะแต่ว่าแบบสะบั้นนะแต่ว่าเสียเลือดไหลอยู่หรอกแต่ละตัว
เนี่ยมันก็เห็นกูก็ได้กี่ร้อยยิงหัวมัน
บางหลังค่ากันยังเหลือแล้วเว้ยซุปนี่
แม่มันเหลือสามตัวนี่แหละ ดาวหนึ่งใกล้ๆดาวหนึ่ง
สวยสวยหลังคาดาวปะบอนะ
อ่ะ
ดาวสองใกล้ๆเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมันจิตเด้งขึ้นไปทุกกัน โดดเข้าไปยิงพี่บอย
มุมไหนเยอะแป๊บนึงแป๊บนึง
ใกล้ๆนัดเดียว
โอ้ยล้ม ตัวเดียวตัวเดียว
มันเหลือแต่ตัวอีปอบนั่นแหละมันสิเด้งขึ้นไปชุบกันมันมันดาวไปสองแล้วมันยิงดาวไปแล้ว หลังคากระดาวหลังคากระดาวบ่ต้องงด
มันมันอยู่ตรงไอ้วอข้างบนน่ะ
นี่นี่เครื่องหัวเจ้านี่ ดีเด้
ตรงนี้แหละ
ตั้งยิงขาเลย
ว่ามันชุบกันเลย อ้าวโดน
โดนร้อยแปด
อ๋อมันกดคนลงไปแล้ว
ตายเออไม่ตายเว้ย
แล้วก็ไปชุบกันมันหักกัน
โอ้โหโน่ยแกแก แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ใส่มันก็ยิงซอยกัน เออมันขังไว้ขังเจ้าของไว้ เออ
งองกันแล้ว
เล่นไงวะถังเจ้าของ
เดี๋ยวระเบิดกูอีกคนเดียว มันคนละตีวะเรื่องไหนวะ
คนละติคนละติ
โอ้โหคาแต่ชาร์จตรงนั้น ข่อยฮู้อยู่ดอกว่าเจ้าเฮ็ดได้ใช่
นี่ใส่วะเดี๋ยว
อยู่ข้างในบ้านตัวหนึ่งไอ้วอม่วงตัวหนึ่ง
อยู่ในบ้าน
โอเคไอ้วะเหลือสามเดี๋ยวก็เดินออกมา
สุมระเบิดไป ดาวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใกล้ๆ
ก็มาดิเอ้ไอ้สวัสดีกัน from again how yes again from wow <laughs> เอออย่าตึงซะนะอย่าตึงอย่าทำท่าตึงบ่ตึงอย่าตึง
โอ้สุดยอด
บักปรอบอืมว้าว yes sir อืมเกมนี้พี่ก็มาเลยนะ <laughs> เมียมึงเอ้ยว่าเกี่ยวบ่รอดอ่ะ